เจริญพรญาติโยมวันนี้เราก็มาฟังธรรมะกันต่อ ฟังธรรมะกันต่อมื้อนี้อาตมาก็สิได้ปรารภธรรม ในเรื่อง การอนุโมทนาบุญ การอนุโมทนาบุญนี่มีผล นะ มีผลในปัจจุบันและ ใน ภพข้างหน้า ในปัจจุบันก็คือเฮายังมีชีวิตอยู่ นี่นะ ความหมายของการอนุโมทนาบุญก็คือ มีความยินดี มีความยินดีกับผู้ทำความดี มีความยินดีเห็นคนอื่นเขาทำคุณงามความดีเฮาก็ยินดีนำ ด้วยการอนุโมทนาสาธุบุญ ดังเช่น ตอนเช้านี่มีโยมมาวัดมาว่ามาทำบุญจังซี่เฮาเห็นเพิ่นมา เฮาก็มีความยินดีบุญนำเพิ่น มีความยินดี อนุโม <coughs> ขอโทษขออภัยอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อจังซี่นี่คือการยินดีกับบุญกับคนที่ทำคุณงามความดี หรือเขาสละทรัพย์ ภายนอกเป็นปัจจุปัจจัยเงินทอง สละทรัพย์พวกนี้มาสร้างกุฏิหรือวิหารหมดเป็นแสนสองแสนจังซี่ก็มีความยินดี มีความยินดียินดีกับการกระทำความดีของเขา โดยการอนุโมทนาสาธุบุญนั่นแหละบุญก็เกิดกับเราด้วย นะ แต่หากว่า เฮาบ่ฝึก ยินดีหรือบ่ อนุโมทนาสาธุนำนี่มีแต่ความอิจฉาริษยานี่ ผลของตัวนี้ก็สินำไปสู่ภพต่อไปอีกคือเก่า คือความอิจฉาริษยา โอ้ยเงินหลายปานนี้ก็สินำไปสร้างหันสร้างนี่สร้างกุฏิสร้างศาลาวิหารอยู่วัด อยู่เรือนเจ้าของคือบ่เฮ็ดมาขี้ร้ายแท้นี่ก็คือเกิดความ ไม่มีความยินดีกับคนอื่นที่เขา ทำคุณงามความดี เป็นการอิจฉาริษยา นี่ก็ สิ่งหมู่นี้มันก็สิติดตามเฮาไปทุกภพทุกชาติคือกัน แต่ท่านแล้วเฮาอย่าประมาท เพื่อเวลาเฮาตายไปแล้วนี่สมมุติว่า เฮา ยังมีชีวิตอยู่นี่เฮามีความยินดีกับผู้ที่ทำความดีคุณงามความดีเฮาก็สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยนะจังซี่เห็นบ่ เวลาเฮาตายไปแล้วสัญญาตัวนี้มันก็สิติดนำเฮาไปทุกภพ เวลาเฮาดับขันธ์หรือว่าตายไปแล้วนี่แหละว่าง่ายๆว่าเฮาตายไปแล้ว รูปสังขารบ่มีถูกเผาถูกกี้ดับเป็นขี้เถ้าคืนสู่ธรรมชาติหมด มันก็สิเหลือแต่วิญญาณ แต่ละคนว่าเอาตายไปแล้วก็สิอนุโมทนาบุญได้อยู่ติ ก็ต้องได้สิ ทำไมจะไม่ได้ ตอนเฮายังมีชีวิตอยู่ก็เพราะวิญญาณนี่แหละเฮาจึงอนุโมทนาบุญได้ สมมติว่าวิญญาณออกจากร่างเฮาปึ๊บเฮานอนตายอยู่นี่ รูปสังขารเฮาอนุโมทนาบุญได้บ่บ่ได้ เพราะว่าไม่มีวิญญาณ ฉะนั้นแล้ววิญญาณนี่แม้จะไม่มีรูปไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีร่างนี่ถึงเขา เผาทิ้งแล้วเดี๋ยวแต่วิญญาณก็ต้องอนุโมทนาบุญได้เหมือนกันแต่เรามองไม่เห็น ในช่วงเขามาทำบุญหาเฮาจังสิสมมติว่าเฮาตายไปทำบุญ7 วัน 50 วัน 100 วันจังเสีย เวลาเพิ่นกล่าวอุทิศส่วนกุศลเนี่ยนะขออุทิศบุญไปหาพ่อนั่นแม่นี่ ถวายแก่สงฆ์ เมื่อสงฆ์ได้รับแล้ว ขอให้เป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้า และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญไปหา นายนั่นนางนี่ผู้ที่ตายไปแล้วเพิ่นเอ่ยชื่อเข้ามา คันเฮาบ่ รู้จักอนุโมทนาสาธุเอาเองบุญนั่นก็บ่เกิดกับเฮา บ่เกิดกับดวงจิตดวงวิญญาณ เพราะว่าดวงจิตดวงวิญญาณนี่เฮ็ดบุญบ่ได้แล้ว รูปสังขารบ่มีแล้วมีแต่วิญญาณเฮ็ดหยังบ่ได้มีแต่รอถ้ารับส่วนบุญคือการอนุโมทนาสาธุเอาแค่นั้น ฉะนั้นแล้วเฮาอย่าประมาทในความยินดีในช่วงเฮาที่มีชีวิตอยู่ ในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่นี่เห็นคนเขา ทำคุณงามความดีเราต้องยินดีกับเขา อย่าไปอิจฉาริษยาถ้าเราไม่ ยินดีกับเขาตายไปแล้วมีแต่ความอิจฉาริษยาเวลาเขาทำบุญหาเฮาบัดนี้ เขากล่าวถึง นายนั่นนายนี่จงมารับส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ ที่ได้ลูกหลานได้อุทิศไปหาก็มาอนุโมทนาบุญบ่ได้บุญนั่นก็บ่เกิดบุญนั่นก็บ่ได้รับ มีแต่ความอิจฉาริษยาเป็นสัญญาไว้ นั่นแหละคืออาตมาจึงได้มา แกงแถลงชี้ให้เกิดปัญญาให้รู้ ท่านทั้งหลายก็จงได้นำไปพิจารณาธรรมตัวนี้ เนาะเพื่อให้เกิดปัญญาด้วยตนเอง เวลาตายไปแล้วเฮาบ่รู้เด้ ว่าเขาสิทำบุญให้เฮาหรือบ่ทำบุญ บางคนก็พูดแล้ว ตายไปแล้ว3 ปี 4 ปีจังแจกเขาหาก็มี ฉะนั้นแล้วช่วงเฮามีชีวิตนี่นะ เฮาต้องทำคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ให้เจ้าของเป็นเสบียงบุญตัวเอง เวลาตายไปแล้วสิบ่อึดบ่อยาก บุญสิหนุนนำไปสู่สุคติภพ นั่นน่ะเพิ่นยังว่าคันไปเที่ยววัง กว้างอย่าลืมทิ้งบังใหญ่เพิ่นว่า คันเฮาไปเที่ยวทางไกลๆเนี่ยอย่าลืม ขวดน้ำอย่าลืม กระติกน้ำเพิ่นว่าเขาเอิ้นว่าทิ้งแต่กี้เพิ่นเอาทิ้งเฮ็ดหอยทิ้งคือบวกไม้ไผ่ให้น้ำไปกิน เพิ่นอุปมาอุปไมยเวลาตายแล้วคันเฮาบ่ทำบุญไว้เฮาบ่เตรียมเสบียงบุญไว้ตายไปแล้วเฮาก็สิบ่มีแนวอยู่แนวกินไปนั่นคือความหมายเพิ่นอุปมาอุปไมยคือทิ้งน้ำตอนเฮามีชีวิตอยู่เฮาเตรียม อาหารการกินไปนำอย่าคิดต่อบุญ อย่าแต่คิดต่อน้ำบ่อหน้าเพิ่นว่า อย่าแต่คิดต่อน้ำผู้หน้าบ่อหน้าผู้นั้นสิหามาให้กินผู้นี้สิหามาให้กินอย่าไปคิด เราต้องอาศัยเจ้าของ อัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน นั่นแหละคือจังบุญนี่ล่ะโอ้ยบ่เฮ็ดก็ได้ดอกลูกหลานสิอุทิศบุญไปหาดอกยามนั่นนี่ก็บ่แน่นอนเด้บางเที่ยเขาบ่เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดสิได้หยังกินบาดนี่สิได้บุญไสได้รับ ฉะนั้นแล้วเฮาอย่าประมาทเฮาต้องควรพิจารณาเวลาเฮายังมีชีวิตนี่รีบเร่งขวนขวายเอาบุญเอากุศล เพราะว่าบุญกุศลนี่เป็นผู้สิ่งที่นำพาให้เฮามาได้มาเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์เด้ คันเฮาบ่มีบุญเฮาก็บ่ได้เกิดมาเป็นคน นะการที่เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนนี่มันแสนยากนะพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ การที่เกิดมาได้มาพบพุทธศาสนานี่ก็แสนยาก การที่เกิดมาได้ฟังธรรม คำสอนของพระพุทธศาสนานี่ก็แสนยากเห็นปะ มันยากแต่ได้เกิดมาเป็นคน ฉะนั้นแล้วเฮามีโอกาสแล้วก็ อย่าลืมบุญ อย่าลืมบุญลืมคุณ ลืมบุญคุณที่เฮาได้มีได้เกิดเป็นมนุษย์ได้เป็นคนก็ย้อนเพราะบุญ อันซุมบ่มีบุญนี่คือบ่ได้เกิดเด้ ได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานผุ่นพวกบ่มีบุญเห็นบ่ เป็นหมูเป็นหมาเป็นเป็ดเป็นไก่งัวควายเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นล่ะหลายๆอย่างนี่พวกไม่มีบุญ ฉะนั้นแล้วเฮาเป็นผู้มีบุญเฮาจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ฉะนั้นแล้วเฮาอย่าประมาท ในบุญ รีบเร่งขวนขวายเพราะว่า ชีวิตของคนเฮานี่มันบ่แน่นอน ผู้ใดบ่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐ นอนมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาเห็นหน้าจังว่ายังเพิ่นว่าชีวิตของคนเฮาสิแน่นอนบ่ บุญบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้มีแต่เฮ็ดเอาเอง เพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีผู้ใดปันแจก เห็นบ่ มันบ่แหกออกได้คือไม้ผ่ากลางเพิ่นว่ามันแบ่งกันบ่ได้ มันต้องเฮ็ดเอาเอง ธรรมะ ไขปัญญามื้อนี้ก็คือคงสิ ทำให้ญาติโยมผู้เขามาฟัง ก็สิได้เกิดปัญญาได้รู้เนาะสิ่งที่บ่รู้ก็ได้สิได้รู้นำไปพิจารณา สาธุเจริญพร